อันนี้เป็น อาหารวันนี้ ค่าอาหารวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์มาจากน้องนกนะคะ จำนวนห้าร้อยบาทสาซื้อไปสิบโล เปลี่ยนเป็นยี่ห้อนี้วันนี้ให้น้องกินดีนิดนึงนะคะก็สิบโลก็ สามร้อยหกสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้เป็นแม่หมา ผอมมากเลยนะคะนี่ ตัวนี้จะชอบโดนเพื่อนตัวนี้จะโดนเพื่อนกัดบ่อย กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ กลุ่มข้างหน้าก็ให้ไปแล้ว แต่ดีหน่อยน้องกิน หิวแล้วก็กินกันเพราะว่าปกติไม่ทันนกนะคะนกจะแย่ง โอเคค่ะเดี๋ยวสาเทก่อนต่อก่อนเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปช่วยดูหมาแม่หมาหมดลูกไหลอะค่ะเพราะว่า มีพี่กับหมอมารอเพื่อจะยิงยาสลบเอาไปรักษานะคะ สากราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะที่เมตตาและช่วยคอยอนุเคราะห์และช่วยเหลือเข้ามาให้น้องๆได้มีอาหาร กินพอได้ประทังความหิวไปสักมื้อหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ